สวัสดีครับวันนี้ Thaiload.com จะมาแนะนำเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่ เราใช้ iPhone นะฮะหรือ iPad ก็แล้วแต่เนี่ย การเปลี่ยนวันที่เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่ของรูปรูปนั้นครับไปดูกันครับว่าทำยังไงครับ เรามาดูการเปลี่ยน เวลาวันเวลาสถานที่ในรูป นะครับสมมุติว่าเราอันนี้ใน iPhone ในภาพตัวอย่างอาจจะเป็น iPad นะครับไปที่ Photo ครับ ไปที่ Photo มาเสร็จแล้วสมมุติว่าเราจะเอาภาพนี้นะครับผมแตะเข้าไปปุ๊บมันจะมีบอกเลยครับว่า ภาพนี้ถ่ายที่ไหนใช่ไหม วันที่ 21 เวลา 11 โมงถูกไหมฮะข้างบน นะครับเห็นอยู่นะครับ โอเคสมมติเราต้องการจะเปลี่ยนวันที่ตรงนี้นะครับเราไป แตะที่ตรงไหนไปแตะที่ตรงนี้ครับ ตรง ตัว i ตัวนี้ครับตัว i ไม่ใช่ถังขยะนะฮะตัว i ครับไปที่ตัว i ครับ ไปที่ตัว i เสร็จแล้วมันจะมีเขียนเห็นไหมฮะ วันจันทร์ที่ 21 เวลา 11 โมง มันมีปุ่มคำว่า adjust ด้วยครับ กดปุ่ม adjust ดู พอกดปุ่ม adjust เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าเอ๊ะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่เท่าไหร่เวลาวันที่เท่าไหร่แก้ตรงนี้เวลาอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็นวันที่ 22 ได้ไหม แล้วก็เวลาผมจะเปลี่ยนจาก ตรงเวลาตรงนี้ครับ timer อาจจะเปลี่ยนเป็นเวลา เที่ยง 10 นาทีแทน นะครับแล้วก็กด เที่ยง 10 นาทีนะครับ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยละ ปึ๊บ ฮะผมแตะเข้าไปตอนนี้ผมเปลี่ยนจาก 21 เป็น 22 แล้วก็เวลาเปลี่ยนไปจาก 11 เป็น 12 นะครับเสร็จแล้วกดปุ่ม adjust ข้างบนครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยครับ วันที่และเวลาเปลี่ยนไปละ เดี๋ยวเราลองปิดอันนี้แล้วลองแบ็กกลับไปนะครับ ลองกลับเข้าไปดูใหม่นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ วันที่เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนง่ายๆเลยเนาะใน iPhone ก็แค่เปลี่ยน adjust เปลี่ยนสถานที่ก็ได้นะก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับตรงจุดๆตรงตัว i ครับ information info ก็น่าจะเปลี่ยนสถานที่ได้นะครับ adjust กดปุ่ม adjust แล้วก็เราก็อาจจะหาสถานที่ใหม่ เดี๋ยวลองดูนะลองเป็นที่อื่นดู เอาเป็นที่ไหนดีล่ะ ลองเป็นที่สักที่หนึ่งแล้วกัน สมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น สนามหลวงหาดใหญ่เลยก็ได้มันวันขึ้น หาดใหญ่เลยก็ได้ ผมเปลี่ยนเป็นหาดใหญ่ละเปลี่ยนสถานที่เป็นหาดใหญ่ทั้งที่จริงๆผมถ่ายที่วชิระนะครับ สมมติ เสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยละเสร็จปิ๊บปิดไป ภาพมันก็จะเปลี่ยนเป็นหาดใหญ่ International แล้วทั้งที่จริงๆ original ผมถ่ายที่วชิระ โรงพยาบาลวชิระวันที่ 21 เวลา 11 โมงเปลี่ยนได้เห็นไหมฮะ นี่ใน iPhone เปลี่ยนง่ายนิดเดียวครับ